ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ หลายๆ คนรอคอยให้ผมรีวิวตัวนี้นะครับผมแต่รอคอยไปของก็หมดแล้วก็คือตัว Pinelli Z9 Spider Complete ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับผม ยอดจอง ล้นนะครับผมไม่พอขายจริง ๆ เลย แต่ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วเดือนหน้ามาใหม่ พลาดเดือนหน้าเดือนต่อไปมีเรื่อยๆนะครับผมทยอยประกอบขึ้นมา สำหรับผู้นำเข้านะครับผมแต่ว่าสำหรับผมมีเท่าไหร่ขายหมดนะครับผมก็คือตัว Pinelli Z9 Spider ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ มองดูนะครับผมก็รู้เลยว่าอันนี้คือปีใหม่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับผมแตกต่างกันยังไงดูเฉยๆนะครับ สีจะเป็น two-tone ตัวเก่าจะเป็นแค่โทนเดียว แล้วก็โลโก้แต่ละสีนะครับผมแต่ว่าปีใหม่จะเป็น two-tone แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวด้านหัวแบบนี้ด้านท้ายจะเป็นสีดำส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นสีดำมองเห็นปุ๊บเลยรู้เลยว่าเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ที่แตกต่างกันเด่นๆ คืออะไรเฟรมคล้ายๆกันผมว่าบล็อกเดียวกัน geometry เดียวกันนะครับผมแต่ว่าการพัฒนา ด้านปัญหาจากรุ่นเก่าก็คือการเลี้ยวแล้วมันจะชนนะครับผมเฟรมจะชนตะเกียบทำให้ตะเกียบเป็นรอยเอาจริงๆอะแทบทุกคันเป็นนะครับผมแต่ตัวนี้แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วก็คือเลี้ยวนะครับผม สุดชนแล้วนะครับผมมันจะชนด้านในมี stopper อยู่ด้านในทำให้ตะเกียบไม่เป็นรอย สุดยอดแก้ปัญหามาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ เทียบกับตัว High End ที่ผมใช้อยู่ก็ใช้สไตล์ประมาณนี้เลย แต่ว่าตัวนั้น frame set เฉยๆ 200,000 นะ ตัวนี้นะครับ ทั้งคันราคาหลักหมื่นนะครับผมถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ แคร์ลูกค้ามากๆเลยนะครับผมแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือด้านเกียร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ จากยุคเก่าที่เป็นตัว Shimano 105 ดึงสาย R7000 นะครับผมกลายเป็นตัวดิสเบรกไฟฟ้า Shimano 105 di2 12 speed นะครับผมรหัสคือ R 100 แค่เกียร์เฉยๆก็ 46,000 แล้วนะครับ แล้วก็ครั้งไม่รู้ครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้มากับล้อคาร์บอนไฟเบอร์ติดรถมาเลยนะครับผมส่วนมากเขาก็จะให้ล้ออลูมา ลูกค้าผมหลายๆ คนซื้อโฉมเก่าไปต้องเสียตังค์เยอะกว่าเดิม เพราะว่าส่วนมากเอาแต่เฟรมนะครับ นอกนั้นระเบิดออกนะครับ ไปโมใหม่เสียกันเป็นหลักแสนนะ แต่ตัวนี้ถือว่าจบนะครับผมคุ้มค่ามากๆ โอเค ก็เกริ่นไปประมาณนี้แล้วครับผม แต่ว่า detail เล็กๆ น้อยๆ มีเยอะมากๆ เขาใส่ใจรายละเอียดแต่ละชิ้นแต่ละ detail เยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน ตัวท็อป Pinelli Z9 Spider 79,900 บาท แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะเทียบกันแตกต่างนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัว 59,900 ที่ได้ล้ออลู มันไม่ได้ต่างกันแค่ล้ออย่างเดียว เล็กๆ น้อยๆ ต่างกันเยอะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้คือยางที่ผมใช้ประจำกับรถทุกคันและผมชอบมากๆเลย ก็คือยางซีรีส์ใหม่จากค่าย Vittoria นะครับผม ตัวนี้จะได้เป็น Vittoria Corsa Next จะมีขนาดอยู่ที่ 700คูณ26 ราคาตกเส้นละ 2,100 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะ ราคาติดป้ายมานะครับผม 2,100 บาท แต่ว่าเขาเคยประกาศไว้ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆ ราคาเขาจะขายอยู่ที่ 1,590 บาทสำหรับตัวยางเฉยๆนะครับผม 2 เส้นก็ 4,000 แล้วนะ ยางตัวนี้ดีมากนะครับผมเป็นสปอนเซอร์ที่ผมใช้เอง ใช้ส่วนตัวตลอดนะ ถือว่าชื่นชอบนะครับผมเกาะถนนเป็นเยี่ยม แล้วก็ rolling ที่ดีมากๆครับผมสำหรับยาง Vittoria Corsa Next ต่อมาคือยางใน มีรถ complete ที่ไหนจะใส่ใจยางในให้คุณขนาดนี้บ้างครับ เพราะว่ายางในตัวนี้จะเป็นยางในเบา TPU นะครับผม ถ้าดูยี่ห้อไม่ผิดก็คือของ Right Now นะ เมื่อก่อนตอนเปิดตัวมาแพงมาก 790 บาทยังมีคนซื้อกันนะครับผม ตอนนี้ราคาลดมาต่ำกว่า 590 แล้ว ปาล์มไว้ยังอยู่กับต้นทุนเดิมนะครับผมก็ขายอยู่ที่ 590 แต่ว่าจะค่อยๆ ปรับราคาลงมาเรื่อยๆนะครับผมทนกับการขาดทุนไม่ไหว ตัวนี้ได้ยางในเบาจาก Right Now ไปครับผมมูลค่าเส้นละ 590 บาท เส้นละ 36 กรัม สุดยอด ต่อมาคือชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว ขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตัว Force Carbon Work นะครับผมตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบ Curve Aerodynamic นะครับ แล้วก็ได้ลูกปืนที่เป็นเซรามิกเรียบร้อยแล้ว และเท่าที่จำได้คือล้อมันเบามากนะ 1.3 กว่านะครับผมล้อตัวนี้ ฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว เบามากดีมากนะครับผมแล้วก็เป็น Tubeless Ready ให้คุณด้วย ก็ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมไปดูผมรีวิวล้อตัวนี้นะครับ ต่อมาคือด้านชุดเกียร์ครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ถือว่าเป็น groupset ที่สมบูรณ์แบบนะครับผมเพราะว่าคุณได้ทั้ง groupset จริง ๆ เลยก็คือตัวใหม่ล่าสุดจาก Shimano ก็คือตัว Shimano 105 R7100 12 Speed Di2 นะครับผมก็คือเกียร์ไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย Shimano ที่แชร์เทคโนโลยีเดียวกับตัวรุ่นพี่ Ultegra Dura Ace มานะครับผมแต่ว่าให้ราคาย่อมเยาลงมา การใช้ผมใช้งานอยู่นะครับผมกับตัว BMC สีส้มตัวนี้ผมก็ใช้งานตัว 105 ตัวนี้อยู่ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ แล้วจะไม่กลับไปใช้เกียร์สายอีกเลยนะครับผม ต้องรีวิวกันไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม shifter สับจานตีนผีแน่นอนครับ เป็นตัวไฟฟ้า Di2 นะครับผม 12 speed ส่วนจานด้านหน้าก็จะเป็นตัว Compact นะครับผม 50 34 ขาจานยาว 170 นะครับผมประเทศไทยน่าจะมีแต่แค่ 50 34 นะ ส่วนตัวคัสเซ็ตด้านหลังนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่ 11 34 มาพร้อมกับตีนผีขายาวของ 105 ตัวนี้ที่สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 11 36 นะครับผม แต่ว่าประเทศไทยยังไม่มีเข้ามาสำหรับตัวคัสเซ็ต11 36 นะ 34 ตอนนี้ถือว่าสูงสุดนะครับผม พูดง่ายๆคืออัตราทดในการปีนเขาคือ 1 ต่อ 1 อ่ะ 1 รอบที่คุณปั่นควงขาคือ 1 รอบของล้อนะครับผมจริงๆแล้วถือว่าเบามากๆนะครับผมไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ความเร็วหรือว่าขึ้นเขาชุดเกียร์ตัวนี้ถือว่าจบแล้วก็เนียนกริบมากๆนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะบอกให้ <laughs> ครับผม ต่อมาคือ Disc Rotor ครับ Disc Rotor ตัวนี้จะเป็นตัว 105 เป็น Center Lock นะครับผม Disc Rotor ตัวนี้มีมูลค่าใบละ 900 บาทนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 140 ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ต่อมาคือด้านตัวเฟรมครับ ตัวเฟรมตัวนี้ถือว่าเป็นรถ complete ที่ให้เกรดคาร์บอนสูงสุดที่ผมเคยเจอมานะครับผมก็คือตัวคาร์บอน T1100 นะครับผมก็จะเป็นผสมกันไปจะมีบางช่วงที่เป็น 1,100 บางช่วงก็จะเป็น T1000 บางช่วงก็จะเป็น T800 นะครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมในการยืดหยุ่นของในตัวเฟรม แต่เฟรมมันก็เบาแล้วก็สวยมากๆเลย รูปลักษณ์ของเฟรมก็คือเฟรม aero นะครับผมก็จะมีการเก็บลมที่ดีการตีลมออกไปที่ดีนะครับผม drop seat stay ลงมาแบบนี้แล้วก็ chain stay ใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็ด้านเฟรมก็น่าจะพิสูจน์กันในการแข่งขันเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมระดับประเทศรายการใหญ่ ๆ ต่างๆ ก็จะเจอ Pinelli อยู่ในรายการนั้น ด้านความ steep การปั่นดีของเขาไปพิสูจน์ในการแข่งขันนะครับผม Pinelli ก็ไปติดตามเขาได้นะ ว่าเขาออกหลายรายการจริงๆนะครับ ส่วนตัวแฮนด์นะครับก็จะได้แฮนด์ integrate ซ่อนสายมาเป็นแบบของ Pinelli นะครับผมเปลี่ยน ลักษณะการทำใหม่ก็คือเป็นลายคาร์บอน 3K นะจะมีความยาวของแฮนด์อยู่ที่ 100 นะครับผม stem 100 ส่วนตัวแฮนด์ของมันเนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ 40 นะครับผม drop ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 40 เท่านั้นเอง ก็ถือว่า ยุคใหม่ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาใครๆก็ชอบมุดกันนะ ขึ้นมาอีกนิดนะครับผมด้าน control ด้านแฮนด์ของเขาลักษณะคล้ายๆกับตัวเดิมอยู่นะครับผมแต่ว่าแตกต่างกันจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะว่าตัวนี้จะเป็นลายคาร์บอน 3K นะครับผมจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าลายคาร์บอน 3K จะแพงกว่านะครับผมอันนี้ก็โชว์ให้เห็นลายคาร์บอนกันไปเลย ความยาวนะครับผมตัวนี้เป็นไซส์ XS นะครับความยาวของคอแฮนด์อยู่ที่ประมาณ 100 นะครับ ส่วนตัวด้าน drop นะครับผมมีความกว้างอยู่ที่ 400 ครับผมก็ถือว่า เหมาะกับไซส์ SX มากเลย ตัวนี้ไซส์อะไรนี่ไซส์ S ขอวัดหน่อย ไซส์ S ตัวนี้อ้าวก็เท่ากันนะครับผม 40 ยาว 100 นะครับผมไม่รู้ว่าไซส์ M เปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองสอบถามกันดูอีกทีนะ ก็ ถือว่าเป็น คอแฮนด์องศาซิ่งออกจากโรงงานเลยนะครับผมที่สามารถคือลายมันสวยมากนะครับต่อมาคือด้านหลักอานครับ ด้านหลักอานก็เปลี่ยนให้กลายเป็นโชว์ลายคาร์บอน 3K เหมือนกันนะครับผมลักษณะจะเป็นหยดน้ำส่วนด้านเบาะสุดยอดนะครับ <laughs> เพราะว่าได้เบาะ คนอื่นให้รางคาร์บอน อันนี้ให้เบาะคาร์บอนมานะครับ เบาะก็เป็นคาร์บอนรางก็เป็นคาร์บอนนะครับถือว่าเบามากๆเลย แล้วก็ลักษณะหน้ากว้างก็ดีนะครับผมไม่มีสเปคตัวเบาะนะ แต่ว่าลักษณะหน้ากว้างก็ดีนะครับผม ความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่ ความกว้างตัวนี้ทั้งหมดอยู่ที่ 145 ได้ นะครับ ก็เหมาะสำหรับ ผู้ชายปั่นนะครับผมมีร่องตรงกลางแบบนี้ แค่เบาะนี้ก็เหลือกินละรางคาร์บอนเรียบร้อยนะครับผม โอเค ไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ แต่ผมก็อยากจะชั่งของจริงให้นะครับผมเพราะว่าปาล์มไบค์เราพูด ตามความจริงเลย นะครับผมตั้งตาชั่งให้กลางนะครับผมกลางตั้งศูนย์เรียบร้อยตัวนี้ชั่งจริงไซส์ S XX นะครับผม ให้ balance น้ำหนักของรถจักรยานอยู่ ผมจะตั้งให้ balance ทุกอย่างลอยหมดนะครับผมน้ำหนักของจักรยานก็จะอยู่ ของตัวมันเองได้ นะครับผมชั่งมาผมได้ 7.59 นะครับผมถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยแต่ว่ามันเป็นรถ complete ที่ราคาไม่ถึงแสนแต่ว่าได้น้ำหนักขนาดนี้ถือว่าสุดนะครับผมเบามากๆ 7.5 ผมใช้ส่วนตัวเท่าไหร่รถผมใช้ส่วนตัวอยู่ 7.8 นะครับ ถือว่าเบามากๆเลยคุ้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันคร่าวๆนะครับผมสำหรับตัว 59,900 บาทมันต่างกัน 20,000 บาทมันต่างอะไรกันนะครับผมจริงๆแล้ว 20,000 บาทไปซื้อล้อตัวนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าจะมีสเปคที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วหรือว่ามีล้ออยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมแค่ชุดเกียร์กับเฟรมตัวนี้ก็คุ้มแล้วสำหรับราคา 59,900 บาทโอเคเราไปดูยางกันนะครับผมยางตัวนี้ที่แตกต่างก็คือเป็นของ Schwalbe Lugano 2 นะครับ700x23 แต่ตัวนี้ได้ยางตัว Top Series ไปนะครับผมจาก Vittoria Corsa Next ต่อมาคือด้านล้อครับแน่นอนว่าตัวนี้จะได้ล้ออลูมิเนียมไปนะครับมีความสูงอยู่ที่ 40 ของ Force ตัว ล้อตัวนี้ก็จะให้ใช้เป็นน็อตแบบ 6 โบลต์สำหรับ disc rotor นะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบ 6 โบลต์ไปก็จะไม่ได้ของ Shimano นะครับของตัวนี้ นะครับแล้วก็ที่แตกต่างกันก็จะมีเรื่อง เบาะนะครับผมเบาะที่ไม่เหมือนกันเบาะตัวนี้จะได้เป็นของตัว Pinelli ไปจะเป็นเบาะเจลแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะคาร์บอน นะครับผมนอกนั้นคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับ 59,900 ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ดีในการเริ่มต้นแล้วก็ค่อยไปแต่งเอาในอนาคตก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะจองได้อะไรเอางี้ดีกว่า โอเคครับก็ลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ